Recording in progress.
สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กับรายการ Math BY Champion สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กับรายการ Math BY Champion เช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะมาเฉลยข้อสอบนานาชาติรอบแรกปีการศึกษา 2065 ข้อที่ 19 นะครับ ข้อที่ 19 จดบอกว่าจำนวน2หลักที่เรียงติดต่อกัน 5 จำนวน เมื่อสลับหลัก10และหลักหน่วยของแต่ละจำนวน จะได้จำนวน 5 จำนวนชุดใหม่ ที่มีค่าเฉลี่ย 43.6 จงหาผลรวมของจำนวน 2 หลักเดิมทั้ง 5 จำนวนนี้ ก็คือผมจะเริ่มจากหาผลรวมก่อนนะครับ ผมจะเขียนว่า ผลรวม 5 จำนวนเดิม เท่ากับ มันมี 5 จำนวนนะครับ ก็เลยต้องเอา 43.6 มาคูณ 5 ได้เป็น 218 นะครับ และเมื่อเราสลับนะครับ หลัก 10 ของจำนวนเดิมจะกลายมาเป็นหลักหน่วยของจำนวนใหม่ ก็คือผมต้องหาจำนวน ผมเริ่มจากตรงนี้ก่อนดีกว่า ก็คือถ้ามันเป็นจำนวนเดียวกันหมดอะครับ เช่น ถ้าเป็น3 3 5 ตัว เป็น 3 ทั้ง 5 ตัวเลย 3 เอาใหม่ 31 32 3 3 3 4 3 5 ก็จะได้เป็นจำนวนใหม่คือ 13 23 33 43 53 และผลรวมดูตรงหลักท้ายครับ มันจะรวมกันได้ 5นะครับ เป็น 5พอเราได้แบบนี้แล้ว ผมตอนเมื่อกี้เราจะเห็นว่ามีเป็นเลข 35 อยู่ตัวหนึ่งนะครับ ก็คือ ถ้าหลัก คือหลัก 10 ของเดิมจะเป็นเลขเดียวกัน ไม่ได้และ เพราะว่าห้ามลงท้ายด้วยเลข 0 กับ 5โอเค แล้วเราก็จะมาลอง เขียนกันดูนะครับว่า 8 คือ 5 จำนวนอะไรบวกกันบ้าง 8 2 ก่อนนะ 2 2 3 3 4 ลองม่วงนะครับ 6 ไม่ได้ครับ เป็น 14 3 3 3 3 4 เป็น 16ไม่ได้ครับ ต่อมา 3 3 4 4 4 ก็ยังไม่ได้ เอ๊ะ หรือเปล่า 6 บวก อ๋อ ได้แล้วครับ 6 บวก 12 เท่ากับ 18 ก็ลงท้ายด้วย 8 พอดีเลยนะครับ แล้วก็จะมาไล่กันนะครับว่า 3 2 ตัวกับ 40 3 ตัวมีอะไรบ้าง ก็ไล่ง่ายเลยครับ คือ 38 กับ 39 40 41 42 ครบแล้ว ครบแล้ว รวมกันได้เท่าไหร่ครับเนี่ย จับคู่บวก 80 80 160 รวมได้ 200 นะครับ แต่พอเราสลับหลัก 83 บวก 93 บวก 4 ใช่ไหมครับ 4 4 บวก 14 บวก 24 เท่ากับ เท่าไหร่ล่ะ 17 17 19 20 20 เป็น 218 พอดีเลยครับ เขาหาอะไรครับ เขาหาผลรวม ผลรวมของจำนวน2หลักเดิมทั้ง5จำนวน ก็คือที่เราหามาแล้วตรงนี้นะครับ และข้อนี้ก็ตอบได้เลยครับว่า200ไม่ต้องมีหน่วยนะครับ ข้อนี้ถ้าเกิดว่าเราตีโจทย์ไม่ออก เราก็จะทำไม่ได้ครับ <laughs> และถ้ามีข้อสงสัยอะไรก็สามารถถามผมมาได้นะครับ ในเพจผมเลย และผมอยากให้เพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปเฉลยข้อสอบต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ